นี่มันนางเด็กฝึกงานนี่กล้าดีไงมานั่งโต๊ะท่านประธาน
นี่คุณวันลบไม่รู้จักคุณรัชนกลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว โอ้ย เสียอีกละ โอ้ยโทรมาละ ครับเจ๊ เดี๋ยวผมหาให้ได้ไหมครับ วันนี้ยังไม่มีเลยเจ๊ ครับครับผมเข้าใจครับผมรู้ครับ ขอโอกาสผมหน่อยนะเดี๋ยวผมหาให้นะครับ ครับคุณพี่ บังเอิญว่าตัวระบบตัดเงินอัตโนมัติเนี่ยมันมีปัญหาครับ ถ้าพี่อยากแก้ไขปัญหาตอนนี้ก็คือว่าแบบต้องโอนเงินมาที่บัญชีผมก่อนนะครับ ใช่ใช่ แล้วผมจะตัดเข้าบริษัทให้พี่ ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาได้เหมือนกัน โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมส่งเลขที่บัญชีให้ทางข้อความนะครับ โอเคครับ ใครอ่ะเข้ามาดิ
ขอโทษนะคะพี่หนูเป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ ท่านประธานให้มาเอาเอกสารอยู่บนโต๊ะค่ะ อืม เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง รายได้บริษัทถึงได้ลดลง
กาแฟค่ะคุณหนู
เออส้มหญิง เธอไปตามคุณบรรลบมาพบฉันหน่อยนะ
ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
นี่มันนางเด็กฝึกงานนี่กล้าดีไงมานั่งโต๊ะท่านประธาน
นี่คุณวันลบไม่รู้จักคุณรัชนกลูกสาวท่านประธานเหรอคะ
เชิญนั่งค่ะคุณบรรลบ เมื่อวานนี้ฉันบังเอิญได้ยินคุณคุยกับลูกค้า เรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว คุณจะแก้ตัวว่ายังไงคุณบรรลบ
คือผมติดหนี้รายวันครับคุณหนู บังเอิญว่าแม่ผมไม่สบายต้องหาเงินรักษา แล้วมันก็มีข้อความเข้ามาในไลน์ผมเป็นเว็บพนันออนไลน์ มันก็โฆษณาว่าเล่นแล้วมันจะได้ แต่พอเล่นผมก็ได้จริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอ ผมคิดว่าถ้าผมเล่นต่อไป ก็คงจะมีเงินเยอะขึ้น แต่มันกลับเสียหมดเลยครับ สุดท้ายแล้ว ผมต้องไปกู้หนี้รายวันมา มันก็เลยเป็นเรื่องแบบนี้นะครับผมจำเป็นที่ต้องใช้เงิน ก็บังเอิญว่า คุณหนูมาเจอพอดี ผมขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมครับ ขอโอกาสให้ผมได้แก้ตัวหน่อยครับผม
เท่าที่คุณพูดมา ถ้าเป็นบริษัทอื่นเขาคงไล่คุณออกแล้ว แต่ฉันเห็นว่าคุณคือคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง ฉันจึงจะให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณวันลบ